เปิดตัวแล้วที่อินเดีย OnePlus 10R ใช้ชิป Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max พร้อมจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ในราคาเริ่มที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus สิบ อาร์ อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยเป็นการรีแบรนด์มาจาก OnePlus Edge ที่เพิ่งจะเปิดตัวที่จีนไปไม่นานนี้เองครับ โดยสมาร์ทโฟน OnePlus สิบ อาร์ มีจุดเด่นด้านการชาร์จไว โดยเปิดตัวออกมาด้วยกัน สอง รุ่น คือรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ กับรุ่น แปดสิบ วัตต์ โดยรุ่นแรกจะรองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ SuperVOOC Endurance Edition และมีอะแดปเตอร์ชาร์จ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ มาให้พร้อมในกล่องเลยครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์จนเต็มได้ในเวลาเพียงแค่ สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นครับ ส่วนอีกรุ่นจะรองรับการชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถชาร์จจนเต็มได้ในเวลาเพียงแค่ สามสิบสอง นาทีครับ โดยทั้งสองรุ่นมีชิปควบคุมการชาร์จติดตั้งมาให้ในเครื่อง เพื่อควบคุมความปลอดภัย และมี Smart Battery Health Algorithm กับ Healing Technology ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ โดยไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่จะเสื่อมจากระบบชาร์จไวแต่อย่างใดครับ โดย OnePlus สิบ อาร์ มีหน้าจอแสดงผลแบบ Fluid AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันสี่ร้อยสิบสอง คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับความลึกสี เอช ดี อาร์ เท็น Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max พร้อมชิปประมวลผลกราฟิก Armari จี หกหนึ่งศูนย์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ มีให้เลือก แปด กิก หรือ สอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิก กับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ครอบทับด้วย Oxygen โอ เอส สิบสองจุดหนึ่ง โดยการันตีอัปเดตนานถึง สี่ ปี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวมีทั้งกล้องตัวหลัก Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ขนาด หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด รองรับระบบโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ และระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองรับภาพ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล ระยะโฟกัส สองถึงสี่ เซนติเมตร ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ มีระบบกันสั่นแบบ อี ไอ เอส มีระบบระบายความร้อนแบบ ที ดี Passive Cooling System สมาร์ทโฟน OnePlus สิบ อาร์ ทั้งรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ และ แปดสิบ วัตต์ มีทั้งหมด สอง สีคือ Lilia Black และ Forest Green โดยจะวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ผ่านทางร้านค้าออนไลน์และร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ